เรากำลังสบาย ปรบมือพัน เรานั้นมีความสุข หมดเรื่องทุกข์ใดๆ สิ่ง มัวมาวิ่งอะไรกันเรานั้นปรบมือพัน ต่อไป ปรบมือห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ อีกห้าที ดังดังดัง แก้ว แก้วแบบไหนคะ กะลาทำแบบไหนกะลา กะลานะ ขัน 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 โอ่งล่ะ โอ่งทำยังไงคะ โอ้ โอ่ง พร้อมกันนะ แก้ว กะลา ขัน โอ่ง เอาใหม่ เอาใหม่ พร้อมกัน เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม แก้ว แก้ว กะลา ขัน โอ่ง เป่า
หนาว หนาวยังไงหนาว
อ๋อ แล้วสักพักหนึ่งก็มีลมพัด
หนาว หนาวยังไงหนาว
อ๋อ แล้วสักพักหนึ่งก็มีลมพัด ลมพัด ลมพัดอ่อนๆ พัดลงต่ำๆ ลมค่อยๆ พัดปลิวขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วไม่นานอากาศก็ร้อน
ดูนี่ดูนะ
ร้อน อากาศก็เข้ามารวมตัวกัน แล้วอากาศก็ร้อน ร้อน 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 สักพักอากาศก็หนาวอีก หนาว ลมพัดลงต่ำๆ ต่ำๆ ลมร้อนมาแล้วพัดขึ้นสูงๆ บนท้องฟ้าเลย โอเค ปรบมือให้ตัวเอง ทั้งหมดนั่งลงค่ะ เดี๋ยวน้องชมพูช่วยสาธิตให้เพื่อนดูหน่อยนะ ถ้าสมมติว่าวันนี้อากาศมันหนาวมาก แล้วถ้าน้องชมพูใส่เสื้อมาซ้อนมาสองตัวใช่ไหมคะ ถ้าถอดเสื้อตัวนี้ออกจะรู้สึกยังไง อ่ะ น้องชมพูลองถอดเสื้อออกสิ ถอดผ้ากันเปื้อนออกสิคะ รู้สึกยังไงนะ
ไม่ง่ายเองอ่ะ เสื้อกันเปื้อน
รู้สึกยังไงคะลูก ถอดเสื้อตัวที่สองออก หนาว เพราะว่าอากาศหนาว มันหนาวใช่ไหมคะ งั้นเราต้องทำยังไงเราถึงจะไไม่หนาว
ใส่เสื้อกันหนาว
ใส่เสื้อกันหนาวเก่งมากใส่อะไรอีกมีอะไรอีก อะไรอีกคะที่จะทำให้เราไม่หนาว
ไม่อยากออกมา ไม่อยากออกมา
ใส่กางเกงขายาวใส่อะไรอีกนอกจากเสื้อหนาวกางเกงขายาวแล้ว หมวกแบบไหนลูก
บัวที่มันไม่คม
หมวกไหมพรมโอ้โหเก่งมากมีหมวกไหมพรมมีเสื้อกันหนาวมีกางเกงขายาวมีอะไรอีกไหม ใส่ถุงเท้าด้วยเพราะว่าทำไมทำให้ร่างกายเรามีอะไรคะ ใส่ถุงมือด้วยเก่งมาก
แล้วก็ใส่กางเกงขายาว
ใส่ถุงมือใส่กางเกงขายาวอะไรคะ ใส่เสื้อกันหนาว
ใส่หมวก
ใส่หมวก
ใส่ถุงมือ
ใส่ถุงมือ
แล้วก็ใส่ ถุงเท้า
ใส่ถุงเท้าด้วยโอ้โหเยี่ยมมากเลย งั้นวันนี้นะคะเดี๋ยวเด็กๆมารับงานจากคุณครูอย่าเพิ่งนั่งลงก่อนลูกฟังก่อนนะคะ หลังจากนั้น เดี๋ยวเด็กๆมารับงานจากคุณครูอย่าเพิ่งนั่งลงก่อนลูกฟังก่อนนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนไปหยิบสีที่ชั้นอย่าเพิ่งนั่งก่อนลูก ฟังให้จบนะคะฟังให้จบแล้วค่อยไป เมื่อเราเข้าแถวรับรายงานเสร็จ
ใช่ไหม ได้ไหม
อะไรน้องกันจะใส่เสื้อสีอะไร น้องบูใส่สีอะไรลูก สวยระบาย ฤดูหนาวสรุปแล้วถ้าอากาศหนาวเนี่ยเราจะต้อง สวมใส่อะไรนะคะ ฤดูหนาวสรุปแล้วถ้าอากาศหนาวเนี่ยเราจะต้อง สวมใส่อะไรนะคะ ใส่เสื้อกันหนาวอะไรอีกคะ ใส่กางเกงขายาว นอกจากถุงมือถุงเท้าเสื้อกันหนาวแล้วมีอะไรอีก หมวกไหมพรมแล้ววันนี้น้องแบงค์ระบายสีอะไรลูก สีเสื้ออะไร สีเสื้อกันหนาว ดูสิผลงานของเพื่อนสวยไหมคะ สวยปรบมือให้กับเพื่อนหน่อยค่ะ แบงค์ขอบคุณครับ กลับเข้าห้อง ไปเสื้อกันหนาวสีอะไร สีแดงกับสีน้ำเงินสวยไหมคะของฟุ๊กสวยไหม
สวยค่ะ
สวยโอเคเอาปรบมือให้ฟุ๊กหน่อย
เหมาะสมกับวัย เหมาะสมกับวัยดี เพราะว่ามีขั้นตอนตามกระบวนการ แต่ว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ย แต่ละขั้นตอน ก็ให้ พยายามอธิบายรายละเอียดของแต่ละขั้นตอนให้มันชัดเจนขึ้นนะในแต่ละขั้นตอนให้มันชัด ว่าเด็กเรียนไปแล้วมันสะท้อนพฤติกรรมอะไรให้กับเด็กได้บ้าง อย่างเช่นใน ครูนำเกมจับคู่ภาพ ก็ให้เปลี่ยนจากครูนำเกมเป็นนักเรียนเล่นเกม จับคู่ภาพอะไรต่างๆอย่างเงี้ยให้มันเป็น เหมือนที่ได้คอมเมนต์ไป
เด็กกลุ่มหนึ่งที่เวลาที่ถามไม่ว่าจะเป็นคำถามไหนเขาก็จะไม่ตอบ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ครูลองกระตุ้นหน่อยว่าเขามีความคิดยังไง เห็นด้วยกับเพื่อนหรือเปล่า ลองค่อยๆสอดแทรกคำถามเพิ่มเข้าไปเพื่อที่จะให้เขาได้ หนึ่งหลักกล้าแสดงออกสองได้แสดงความคิดเห็นด้วยนะคะ
ในส่วนของการจัด กิจกรรมการเรียนการสอนก็ สามารถทำออกมาได้ดีนะครับแต่ในส่วนของ ในช่วงเด็กเขาทำงานนะครับมันก็จะมีเด็กบางส่วนที่ ยังต้องการการกระตุ้น